สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสอนวิธีการติดตั้งและก็ใช้งานในส่วนของโปรแกรม WinRAR นะครับผม งั้นเราก็ไปเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนเลยนะครับผม จะเป็นChrome Firefox หรือว่า Microsoft Edge หรือว่าจะเป็น Google Explorer ก็ได้นะครับผม Internet Explorer เนาะ ให้เปิดไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า WinRAR WINRAR นะครับผม จะพิมพ์คำว่าดาวน์โหลดต่อท้ายไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็กด Enter เนาะ หลังจากนั้นก็ให้หาตัวเว็บไซต์ที่มี URL ดังนี้นะครับผม https://www.rarlab.com นะครับผม ให้คลิกซ้ายเข้าไป1ทีนะครับ โดยลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผม หลังจากนั้นให้ทำการตรวจสอบดูว่าขณะนี้คอมพิวเตอร์ของเราใช้ระบบปฏิบัติการอยู่ที่กี่บิตนะครับผม ก็ทำการตรวจสอบโดยคลิกขวาที่ This PC Property นะครับ หลังจากนั้นก็ให้มาดูที่ Installed ขออภัยครับ ให้มาดูที่ System Type นะครับผม ให้มาดูว่าเราเป็น 32 หรือว่า 64 นะครับ แล้วก็กดกากบาทไปนะครับผม หลังจากนั้นเมื่อเราทราบแล้วว่าเราจะต้องใช้ 32 บิต หรือ 64 บิต เราก็มาดูนะครับผม โดยเราจะเลือกจากอันแถวๆอันบนนะครับผม จะเป็นตัวของตัวทดลอง หรือว่าตัวใหม่นั่นแหละนะครับ อย่างของผมก็จะเป็น 64 บิต ส่วนอันที่เป็น 32 บิต ก็ให้กดอันที่เป็น 32 บิต นะครับผม ซึ่งในทางที่เขาเรียกกันในคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็จะเป็น x86 ก็คือ 32 บิต กับ x64 ที่เป็น 64 บิต นะครับ ก็กดคลิกซ้ายเข้าไปเลย ดาวน์โหลดนะครับ สังเกตให้เห็นว่าทางด้านซ้ายล่างเนี่ย จะมีตัวดาวน์โหลดขึ้นมานะครับผม ก็จะเป็นตัวติดตั้งนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการติดตั้งไปแล้วนะครับผม มันก็เลยขึ้นเป็นวงเล็บว่า 1 นะ กดคลิกซ้ายที่ตัวลูกศรชี้ข้างบนนะครับ กด Show in Folder นะครับ ตัวนี้จะลบไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะลบตัวนี้ไปก็ได้เนาะ ในส่วนนี้ผมจะลบตัวบนนะครับผม และหลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกซ้าย 2 ทีนะครับผม กดหน้าแอดมินให้กด 7 นะครับ หลังจากนั้นให้กด install Toggle All นะครับผม กดโอเค กด Done นะครับผม แล้วก็กากบาทไปนะครับ ตัวนี้ก็จะลบหรือว่าไม่ลบก็ได้นะครับ ส่วนผมก็จะลบทิ้งเนาะ โอเค เราก็จะมาลองใช้โปรแกรมWinRAR แบบขั้นพื้นฐานกันเลยนะครับผม เหตุผลที่เราต้องใช้โปรแกรม WinRAR เนี่ย เพราะว่าเวลาเราส่งไฟล์นะครับผมที่มีจำนวนมากๆเนี่ย มันจะได้ส่งได้ภายในก้อนเดียวนะครับผม อย่างเช่นว่าสมมุติว่าผมจะส่ง2รูปนี้นะครับ บางท่านอาจจะเห็นว่ามันไม่เยอะนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีไอ้รูปแบบนี้สัก100รูปอย่างเงี้ย เวลาเราส่งไฟล์ไปให้คนอื่นหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะใช้เวลากดหลายรอบมากเลยนะผมกว่าเราจะส่งครบ100รูปเนาะ ไม่ดีกว่าหรอที่เราจะซิปไฟล์เอาไว้ในโปรแกรม WinRAR แล้วก็ส่งไปแค่ไฟล์เดียวเลย หรือบางคนอาจจะหัวหมอหน่อย ก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็เอารูปภาพพวกนี้เนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็ทำการโยนขึ้น Google Drive ไปนะครับผม หรือไม่ก็เราจะโยนไฟล์อันนี้ครับ โยนไฟล์ที่อยู่ข้างในนี่นะครับ เข้าไปใน Google Drive ที่ทำการสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วก็ได้นะครับผม แล้วแต่วิธีคนอื่นเนาะ แต่ว่าการซิปไฟล์เนี่ย มันก็จะสะดวกกว่านะครับ โดยการคลุมแถบดำไฟล์ที่เราต้องการที่จะซิปนะครับผม กดคลิกขวา หลังจากนั้นก็ให้กดคำว่า add to ตามด้วยชื่อไฟล์ตัวนั้นนะครับผม คลิกซ้ายหนึ่งทีเลย อันนี้จะเป็นการซิปไฟล์แบบย่อนะครับ เวลาเรากดแตกไฟล์มาเนี่ย เดี๋ยวผมขอสร้างโฟลเดอร์ก่อนเนาะ ถ้าเรากดแตกไฟล์นะครับ extract here คือการแตกไฟล์ที่นี่นะครับผม ไฟล์ที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะถูกแตกออกมาเป็นตัวไฟล์กระจายกระจายออกไปเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราคลิกขวา แล้วกดคำว่า extract to ตามด้วยตัวชื่อของไฟล์ WinRAR นะครับผม มันก็จะแตกไฟล์ออกมาเป็นโฟลเดอร์เนาะ แล้วก็ข้างในก็จะมีไฟล์อยู่นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการซิปไฟล์แบบกำหนดค่าเองนะครับผม ก็คือทำการกด add to นะครับผม หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อเองได้เลยนะครับ สมมติผมจะตั้งชื่อว่า picture ผมก็ตั้งชื่อว่า picture เลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ทำการกดโอเค เพื่อทำการ zip ไฟล์นะครับผม อันนี้จะเป็นการใช้งานโปรแกรม WinRAR เบื้องต้นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับ ขอบคุณครับ